ครับกราบสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับแท็กเตอร์โดม Channel นะครับ วันนี้ L5018SP นะครับ มาทำคันนาครับ นี่ครับ โอ้โห งานวันนี้นะครับทำคันนาครับ นี่นะฮะ ได้ผานสีมาใหม่ครับ โอ้โห DP 224F ครับ เป็นตัวขาส้มนะครับเป็นของเดิมของหนักเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวขาดำนะครับก็สามารถใส่ได้แต่ว่าจะเบานะครับ น้ำหนักของ DP 224F ตัวนี้นะครับหนักอยู่ที่350กิโลกรัมนะครับขาส้มนะครับ แล้วก็ DP 224E นะครับของ36นะครับ คืออะไรนะ315กิโลกรัมเฮ้ย310กิโลกรัมนะครับ ขาส้มนะครับของตัว E นะครับ แล้วก็ DP 224F ขาดำนะครับหนักที่215กิโลเอ้ย315กิโลกรัมนะครับ P 224E ขาดำนะครับหนักอยู่ที่295กิโลกรัมนะครับ จึงเลือกเอาตัวนี้ครับนี่ครับขาส้มเลยฮะ สีกลมกลืนกันมากนะครับ นี่ครับนี่ครับ แต่เราต้องลูบก่อนตรงที่เราไถเลยนะครับลูบไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ดันยากนะครับไถไม่ค่อยเข้าครับส่วนมากจะมีแต่หินนะครับอยู่ข้างล่าง นี่ครับ ก็ดันมาเรื่อยๆเลยครับ เราจะไม่ทำให้ ที่ดินนะครับหรือว่าที่นาเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นไปไม่ได้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับ สี่พันหน้า เริ่มจะออกนะครับ โอ้รถตกหลุมครับเมื่อกี้นี่ ดันลูบมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมา นี่ครับลูบมาเลยครับต้องเลี้ยงด้วยนะครับไม่เลี้ยงนี่มาไม่ได้แน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โหติดหินครับติดหิน นี่ครับยกครับยกครับ นี่ฮะ ต้องเลี้ยงผ่านด้วยนะครับ ทีนี้ก็ยกๆขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะสูงขึ้นเองนะครับเปลี่ยนหน้างานครับไปอีกหน้างานหนึ่งนะฮะ ตอนนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ จะทำเส้นนี้ครับ ยาวๆไปเลยฮะ หน้างานนี้น่าจะเละน่าดูครับมีแต่ โอ้ย รอยตีนรถเกี่ยวเต็มเลยครับ โอ้โห ดูครับดู ก็มันก็เป็นแบบนี้เกือบจะทุกที่นะครับเพราะว่ารถเกี่ยวมาเกี่ยวในฤดูฝนตกนะครับ ฤดูเกี่ยวข้าวมันฝนตกพอดีครับ ก็เกี่ยวแบบนี้แหละฮะ โอ้ยงานนี้ หนักน่าดูครับ เนี่ย โอ้กินแรงรถนะครับแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับถ้าจะไถนาแบบเป็นพื้นขรุขระขรุขระแบบนี้นะครับ ปลดพันหน้าออกเลยครับ งั้นมันจะแพ้รถเลยฮะ ถ้าไม่ปลดพันหน้าออกแพ้รถแน่นอนครับ โอ้โหสงสารรถนะครับ แต่ก็ใช่แหละครับรถมาทำงานนี้ไม่ต้องสงสารนะครับ แต่เราก็พยายามรักษาเอาครับ ทำไปแล้วงานครับ ไม่ต้องกลัวงานครับ กลัวไม่มีเงินดีกว่าครับ ไถลงอยู่นะครับ แต่ว่าต้องลูบก่อนครับโอ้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 ผมว่าจะล้มแล้วโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ